พบกับเพจรถมือสองสภาพดี วันนี้ทางเพจรถมือสองสภาพดี ดำเนินการติดต่อไฟแนนซ์ได้แล้วนะครับ รถของเราตอนนี้มีอยู่สามคัน ตอนนี้ผ่อนได้ทุกคันนะครับ เราดำเนินการกับไฟแนนซ์ของเฮงลิสซิ่งนะครับ อันนี้ผ่อนได้ทุกคันนะครับ ตอนนี้มีอัลติสอยู่สามคันเลยนะครับ จะเงินสดหรือเงินผ่อนตอนนี้ได้หมดเลยนะครับ ติดต่อสอบถามที่คุณวรินทร์นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียว ไม่มีเบอร์อื่นนะครับ รบกวน ลูกค้าที่สนใจโทรอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ตอบ คอมเมนต์ไม่ทัน ใช้โทรเราจะได้อธิบายรายละเอียด เรื่องเอ่อหลักฐานการซื้อว่าต้องใช้อะไรมั่ง ครับรบกวนโทรนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ คุณวรินทร์ไม่มีเบอร์อื่นติดต่อนะครับ ครับขอบคุณสนใจโทรได้เลยนะครับ โทรได้ตลอดเวลาครับ จะได้อธิบายข้อมูลหรือรายละเอียดให้ให้ชัดเจน นี่ครับ ตอนนี้เราดำเนินการให้ลูกค้านะของเฮงลิสซิ่งนะครับ ได้ทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณครับ